ตอนที่ผมได้เห็นชื่อเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย ในหัวผมคิดก่อนเลยนะว่าพระเอกมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่า ต้องให้นางเอกคอยดูแลเหรอ และหลังจากที่ผมได้ดูไปเรื่อยๆเนี่ย ผมก็ได้เข้าใจว่าแม่งเป็นเบาหวานนี่เอง
天使が舞い降りた目の前で笑顔飛ぶ。
ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมบูมเองคนเดิม ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงอนิเมะเรื่อง Otonari no Tenshi-sama กัน หรือชื่อไทย ชื่ออะไรนะ ยาวชิบหายจำไม่ได้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งอนิเมะที่เรียกว่าค่อนข้างจะหวานและก็โรแมนติกใช้ได้สำหรับใครที่กำลังมองหาอนิเมะหวานๆน้ำตาหกอยู่เนี่ย เรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลย แต่ที่ผมเอาเรื่องนี้มาทำคลิปเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าแม่งมีจุดที่น่าขัดใจ แค่นั้นแหละครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยวมาลองฟังกันว่าผมขัดใจตรงไหนบ้าง โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็คืออนิเมะแนว comedy romance มีจำนวนตอนอยู่ที่ 12 ตอนนะครับ และคะแนนที่ผมจะให้นั่นก็คือ 7.5 เต็ม 10 ก็มาเริ่มจากเนื้อเรื่องย่อกันเหมือนเดิม เนื้อเรื่องย่อของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงพระเอกของเราไอเด็กหนุ่มหน้าจืดที่ดันมีเพื่อนบ้านเป็นนางเอก ซึ่งก็เป็นดาวโรงเรียนแถมยังได้รับฉายาว่านางฟ้าอีกด้วย ก็คือทั้งสองคนนี้แม่งอยู่คนละขั้วกันไม่น่าจะเข้ากันได้ แต่ดันบ้านอยู่ใกล้กัน ทั้งสองคนก็เลยได้รู้จักกัน แล้วก็ได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นต่อจากนี้ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือเนื้อเรื่องย่อของอนิเมะเรื่องนี้นั่นเอง คือเป็นอนิเมะที่เนื้อเรื่องค่อนข้างเรียบง่าย และใครหลายคนที่ได้เห็นเนื้อเรื่องย่อเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้แม่ต้องหวานมากแน่ๆ ซึ่งจากที่ผมได้ดูไปแล้วเนี่ยก็ใช่ครับ นี่คืออนิเมะที่ค่อนข้างจะหวานโรแมนต์บอกเลยว่าสายโสดน่าจะกำหมัดพอสมควร แต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงเลยอนิเมะเรื่องนี้มันเหมือนเน้นไปที่ความหวานอย่างเดียว จนผมรู้สึกว่ามันเริ่มเลี่ยน คือถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนเรากินอาหารที่แม่งใส่น้ำตาลอย่างเดียว ไม่มีการใส่เกลือใส่พริกไทยเพื่อปรับรสชาติแต่อย่างใด มีแค่น้ำตาลล้วนๆ นั่นแหละครับอนิเมะเรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้น คือมันอาจจะมีบางซีนที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันปรับเปลี่ยนจากความหวานก็กลายเป็นความดราม่าอะไรพวกนี้แทน แต่ว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 80-90% เนี่ยมันก็จะเน้นไปที่ความรักความโรแมนติกเนี่ยแหละ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าขัดใจอ่ะ คือประเด็นบางอย่างในเรื่องเนี้ยมันนำเสนอออกมาได้ พวกดราม่าต่างๆเนี่ยมันก็ทำออกมาให้ดีกว่านี้ได้ หรือไม่ก็ขยี้ให้มันเยอะกว่านี้ แต่เขาเลือกที่จะเอาดราม่าพวกนี้มาใส่แป๊บเดียว เสร็จปุ๊บก็พอละกลับไปหวานต่อ แค่นั้นน่ะทำให้ความรู้สึกมันไม่ต่างอะไรกับการที่เรากินน้ำตาลน่ะแทนที่มันควรจะมีอะไรมาตัดรสชาติให้มันมากกว่านี้ แต่แม่งเสือกใส่มาแค่นิดเดียว บางคนที่ฟังผมบ่นอาจจะคิดว่า เอ้ย มึงอิจฉาตัวเอกใช่ไหมล่ะ คือจริงๆมันก็นิดๆแหละ แต่ว่าเอาตรงๆเลยคือผมไม่ได้อิจฉาตัวเอก แค่เนื้อเรื่องของมันเนี่ยควรจะมีอะไรมากกว่าแค่ความหวานความโรแมนติกไหมล่ะ แต่มันไม่มีไง พอดูไปเรื่อยๆมันก็เลยสามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือคุณลืมไปได้เลยเหตุการณ์ดราม่าน้ำตาแตก ไม่มีแน่นอน ซึ่งสำหรับใครที่ชื่นชอบอนิเมะที่แม่งเน้นไปที่ความรักความโรแมนติกความหวาน ไม่เน้นดราม่าไม่เน้นน้ำตาแตก ไม่เน้นความเศร้าอะไรทั้งนั้น เอาแค่น้ำตาล้วนๆ เรื่องนี้ได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่สำหรับผมก็ ไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่ได้เกลียดอะไรขนาดนั้นด้วย แต่แค่มันขัดใจอะก็เลยขอบ่นต่อก็แล้วกัน ส่วนข้อดีเดี๋ยวค่อยพูดนะ ขอบ่นต่อก่อน โอเค เรื่องต่อไปที่จะบ่นเลยนั่นก็คือเรื่องของสถานที่ อนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่เน้นไปที่บ้านเป็นหลัก คือประมาณ 90-95% เนี่ย ตัวละครพระเอกและก็นางเอกมันจะมีปฏิสัมพันธ์กันที่บ้าน ทั้งที่อนิเมะแนวโรแมนติกขนาดเนี้ยมันควรจะมีการออกไปเที่ยวสถานที่อื่นบ้าง หรือไม่ก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กันที่อื่นบ้าง คือแม้มันก็มีแหละใน 5% นั้นน่ะ แต่ว่า 95% เนี่ยมันจะอยู่แต่ในบ้านล้วนๆ บางครั้งมันนำเสนอสถานที่นอกบ้าน ผมก็คิดว่า เอ้ยต่อจากเนี้ยมันต้องมีปฏิสัมพันธ์กันนอกบ้านแน่เลย แต่พอดูไปประมาณ10วิ อ้าว กลับมาที่บ้านอีกแล้วเหรอ หรือว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนทั้งสองคนเข้าไปพูดคุยกันนิดนึงประมาณ5วิ แล้วก็อ้าวตัดมาที่บ้านอีกแล้วเหรอ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมอนิเมะมันไม่มีปฏิสัมพันธ์กันนอกบ้านบ้างวะ คือมันอยู่เยอะซะจนผมสามารถจำได้แล้วว่าบ้านของพระเอกมันมีอะไรตรงไหนบ้าง ห้องน้ำไปทางไหน ห้องครัวอยู่ตรงไหน คือจำได้หมดแล้วอะเพราะว่าแม่งนำเสนอแต่บ้านนี่แหละ คือจริงๆมันก็พอเข้าใจได้แหละ เพราะด้วยความที่ว่าตามเนื้อเรื่องอะทั้งสองตัวละครจะต้องเก็บเรื่องที่ตัวเองรู้จักกันเป็นความลับ คือใช่มันเข้าใจได้ แต่ว่าขอความแปลกใหม่ได้ไหมอะ อย่างที่สองที่ผมอยากบ่นเลยก็คือการกระทำที่แม่งโคตรซ้ำซาก ถ้าเกิดจะยกตัวอย่างก็เช่นเรื่องของการตอบแทนและการให้รางวัล คือแบบอะไรอะไรก็เอ้ยเธอสอบผ่านอะเอานี่ฉันให้รางวัลนะ พอนางเอกได้รางวัลเสร็จปุ๊บก็เอ้ยฉันอยากตอบแทนอะอันนี้ฉันซื้อของให้นะ พอซื้อของให้เสร็จปุ๊บก็เอ้ยกูอยากตอบแทนอีกว่ะอ่ะกูซื้อของให้อีก คือมันจะตอบแทนกันวนอย่างเงี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนผมรู้สึกว่ามันเริ่มน่ารำคาญอะจากตอนแรกที่มันดูหวานๆนะแบบเอ้ยพระเอกซื้อของให้นางเอก นางเอกก็แบบซื้อขนมให้ทำอาหารให้ เชี่ยหวานมาก พอดูไปเรื่อยๆ มึงเริ่มบ่อยเกินไปละ ตอน 2 ผ่านไปตอน 3 ตอน 4 ตอน 5 ตอน 6 ผ่านไป มันก็ยังมีการทำแบบนี้เหมือนเดิม ประมาณว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงินไม่หมดก่อน มันก็จะซื้อของตอบแทนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ แล้วพอเห็นอะไรแบบนี้ไปมากๆเนี่ยผมก็เริ่มคิดแล้วนะว่าไอ้ความรักเนี่ยทำไมมันน่ากลัวจังวะเนี่ย มันสามารถทำให้คนใช้เงินซื้อของนู่นนี่นั่นสลับกันไปมาได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเลยบอกว่ามึงจะประหยัดไง และยังไม่หมดนะ ถ้าคุณคิดว่ามีแค่การกระทำเท่านั้นที่มันดูซ้ำซาก มันยังไม่ใช่ เพราะว่านอกจากการกระทำแล้ว บทพูดมันเนี่ยก็มีความซ้ำซากเช่นกัน อย่างบทพูดง่ายๆนะ พระเอกของเราบอกว่านางเอกเนี่ยช่วยเหลือพระเอกเอาไว้เยอะมากเลยนะ ขอบคุณมาก นางเอกก็จะพูดประมาณว่าคุณเองก็ช่วยเหลือฉันไว้เยอะเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ และพอผ่านไป2-3ตอนประโยคแบบนี้มันก็จะมาอีกรอบ แต่ครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนนางเอกอาจจะพูดก่อนว่าคุณช่วยเหลือฉันไว้เยอะมากเลยนะ พระเอกก็จะบอกเอ้ยไม่หรอกเธอต่างหากเราช่วยเหลือฉันไว้ คือแบบนอกจากการกระทำที่มึงจะให้ของกันไปให้ของกันมาแล้ว บทพูดเนี่ยมึงยังจะอวยกันไปอวยกันมาอีกเหรอ คือก็เข้าใจแหละว่าต่างคนมันต่างพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็ต่างชอบกันและกัน แต่การที่มึงพูดประโยคเดิมๆแล้วก็ได้รับคำตอบเดิมกลับมาเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่โง่เง่ามาก บางซีนมันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอย่างนี้ออกมาด้วยซ้ำแต่แม่งก็พูดเหมือนพูดเพื่อเสริมให้เนื้อเรื่องอ่ะมันมีความโรแมนติกมากขึ้น แต่พอเราได้เห็นประโยคแบบนี้บ่อยๆเข้าเนี่ย จากความโรแมนติกมันก็เริ่มกลายเป็นความน่ารำคาญ คือน่านะผมเข้าใจได้ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันพยายามนำเสนอใช่ไหมเราว่าต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต่างพึ่งพาอาศัยกัน คือมันเข้าใจได้ ซึ่งในความที่ว่ามันเข้าใจได้อยู่แล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมีบทสนทนาแบบนี้เข้ามาก็ได้ แต่มันก็เสือกใส่มาเหมือนกลัวคนดูลืมว่าสองคนเนี้ยมันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่นะ แค่ผมเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับจุดที่ผมขัดใจในอนิเมะเรื่องนี้ ส่วนข้อดีหลักๆ ก็คงจะเป็นเรื่องของลายเส้น ถึงแม้ว่าลายเส้นมันจะแอบเผาเป็นบางช่วง แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันโอเค โดยเฉพาะความแสบตา ถ้าบ้านใครแสงไฟไม่ค่อยดีหรือว่าไฟดับเนี่ย คุณเปิดอนิเมะเรื่องนี้บอกเลยนะครับว่าแม่งสว่างทั้งบ้านแน่นอน แล้วก็เรื่องของบทบาทตัวละครที่ทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ส่วนตัวละครเพื่อนๆที่เป็นตัวละคร support อันนี้ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็แอบเสียดายที่บทตัวละครพวกนี้มันค่อนข้างน้อย ไอ้คู่รองที่เป็นเพื่อนพระเอกเนี่ยแม่งดูมีเสน่ห์มากเลย แต่ว่าบทแม่งน้อยสัตว์ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับไอ้เรื่องที่ผมอยากจะมาบ่น สรุปโดยรวมอนิเมะเรื่องนี้ถือว่าเป็นอนิเมะที่สนุกใช้ได้ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกหวานๆไม่มีอย่างอื่นผสม เรื่องนี้ดูได้เลย แต่สำหรับใครที่คาดหวังอะไรที่มากกว่าความหวาน อาจจะเป็นในเรื่องที่ซับซ้อนดราม่าที่เข้มข้น อะไรพวกนี้ก็มองข้ามไปเลยครับ ซึ่งในความเห็นของผม ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อนิเมะที่แย่ เพราะอย่างที่บอกนะ ผมให้คะแนนไป 7.5 ก็คือมันเป็นอนิเมะที่ดูได้สนุกดีไม่ได้แย่เลย แค่ดูแล้วมันขัดใจเฉยๆและผมก็เชื่อว่าใครหลายคนที่ดูเนี่ยคงไม่ได้สังเกตข้อเสียในส่วนนี้ด้วยซ้ำมั้ง หรือไม่ก็อาจจะมองว่าในจุดเนี้ยมันไม่ใช่ข้อเสียด้วยซ้ำโอเคผม คลิปนี้คงจะไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดพูดงงหรือพูดขัดใจใครผมขออภัยไว้ด้วย ทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ สามารถมาเม้นคุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
色はにえど君に会いたい。私には永遠そのもの。浅き夢でいい、小さくていい、今君の。